พุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีกันอย่างเนืองแน่นตลอดในช่วงของการจัดงานทั้งสามวันที่ผ่านมานะครับแม้ในวันแรกนั้นในพิธีเปิดงานจะมีคนไม่มากนักก็ตามนะครับเนื่องจากไม่ตรงกับวันหยุดแล้วก็ขบวนแห่นั้นได้เริ่มในเวลาบ่ายโมงตรงท่ามกลางแดดที่ร้อนอบอ้าวนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคก็ยังมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีนะครับขณะที่นักท่องเที่ยวก็กล่าวว่ารู้สึกประทับใจกับงานประเพณีตักบาตรดอกไม้หนึ่งเดียวในโลกนะครับหลายคนก็พลาดโอกาสคงจะต้องรอไปปีหน้า หลายคนที่พลาดหวังไม่ได้ไปร่วมพิธีตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีปีนี้ ก็คงต้องรอไปปีหน้าแล้วล่ะครับขณะที่พุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในรอยพระพุทธบาทต่างก็เชื่อว่าในชีวิตนี้หากได้ร่วมพิธีตักบาตรดอกไม้อย่างน้อยสักเก้าครั้งก็จะเป็นการสั่งสมผลบุญได้มหาศาล อันเนื่องมาจากปูชนียสถานแห่งนี้มีพุทธประวัติที่น่าเลื่อมใส ขณะที่ประเพณีตักบาตรดอกไม้ก็จะมีที่วัดพระพุทธบาทแห่งเดียวเท่านั้น จึงเป็นที่มาของคำว่าประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งก็ไม่แต่เฉพาะพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสระบุรีและชาวไทยเท่านั้น หากแต่ประเพณีตักบาตรดอกไม้ยังเป็นที่กล่าวขานไปยังต่างประเทศรวมไปถึงชาวต่างชาติที่เลื่อมใสศรัทธาด้วยเช่นกัน
เป็นหนึ่งในพระราชพิธี สิบสอง เดือนที่นับว่ามีความสำคัญมากในพระราชพิธีหนึ่งนะครับ ก่อนมีเทศกาลเริ่มมีเข้าพรรษา สิบห้า วันจะมีการหล่อเทียนพรรษาสำนักพระราชวัง
ก็เป็นขบวนเทียนพรรษาพระราชทานนะคะแล้วก็เทียนพรรษาจังหวัดสระบุรี
ในพิธีเปิดงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ และถวายเทียนพรรษา จังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ งานประเพณีตักบาตรดอกไม้ และถวายเทียนพรรษานี้ เป็นงานที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน โดยเริ่มต้นเป็นงานประเพณีท้องถิ่นและพัฒนาปรับเปลี่ยนมาเป็น งานประเพณีของจังหวัด จนเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งนับได้ว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก สำหรับการจัดงานในปีนี้จังหวัดสระบุรีร่วมกับวัดพระพุทธบาท โดยเทศบาลเมืองพระพุทธบาทส่วนราชการ หน่วยงาน องค์กร ทางภาครัฐและเอกชนตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี ได้พร้อมกันจัดงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ และถวายเทียนพรรษาจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ธรรมการตักบาตรดอกไม้ และถวายเทียนพรรษาของจังหวัดสระบุรี อันงดงามนี้ให้อยู่คู่กับจังหวัดสระบุรีและประเทศไทยสืบไป
ที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทได้เรียนให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบก็จะเห็นได้ว่า งานประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เป็นงานประเพณีที่เก่าแก่ เป็นงานประเพณีที่สร้างบุญสร้างกุศล เป็นงานประเพณีที่สร้างความสุข ให้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ที่ได้มีส่วนร่วมในงานประเพณีดังกล่าว ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นงานประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนี้สมควรที่พวกเราชาวสระบุรีจะได้ ช่วยกันหวงแหนได้ช่วยกันอนุรักษ์ได้ช่วยกันส่งเสริมให้เป็นมรดกเป็นประเพณีที่สำคัญ ของจังหวัดสระบุรีของประเทศไทย แล้วก็อยู่คู่กับวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารซึ่งเป็นวัดที่ มีมานานและเป็นวัดที่เก่าแก่ เป็นแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราชาวสระบุรีก็หวังว่าทุกท่านจะช่วยกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเหล่านี้ ผมเองต้องขอถือโอกาสนี้ ในโอกาสที่เป็นมงคลก็ต้องถือ เอาในโอกาสนี้ได้กราบอาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ รอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร และพระพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้อง ที่มาร่วมงานและที่ไม่ได้มาร่วมงาน ขอได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งที่แข็งแรงประสบความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นแล้วก็ตลอดไป ก็ผมได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขออนุญาตเปิดงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ และถวายเทียนพรรษาของพวกเราชาวสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
นะคะพบกันแน่ๆนะคะในค่ำคืนนี้หลิวอาจารยานะคะ
พิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทานและงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารในปีนี้กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งก็มีพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพระเจ้าทรงธรรมในปีนี้ยังคงรูปแบบของการจัดงานและการจัดขบวนแห่ยังคงเน้นในด้านของเอกลักษณ์และประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญในวันเข้าพรรษาส่งเสริมการท่องเที่ยวและขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและในขบวนแห่ยังได้กำหนดให้มีขบวนหลักก็คือขบวนแห่เทียนพรรษาพระราชทานขบวนเสด็จพระเจ้าทรงธรรมขบวนประเพณีวัฒนธรรมขบวนรถบุปชาติขบวนส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรีและขบวนเทิดพระเกียรติอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริในจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะโครงการเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับในปีนี้จังหวัดสระบุรียังคงให้ความสำคัญไปที่เรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในคราวเดียวกันด้วยเนื่องจากการจัดงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาท ในแต่ละปีจะมีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีตักบาตรดอกไม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และกราบไหว้เป็นสักการะบูชารอยพระพุทธบาทจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ประเพณีตักบาตรดอกไม้เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาวัดพระพุทธบาทกำหนดจัดงานเพียงในวันเดียวเท่านั้นแต่เนื่องจากวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทำให้ประชาชนทั่วไปต้องไปร่วมทำบุญที่วัดใกล้บ้านและในชุมชนจึงไม่มีโอกาสมาร่วมงานพิธีตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาท ต่อมาพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีและเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ได้เห็นควรให้เพิ่มวันและเวลาในการประกอบพิธีตักบาตรดอกไม้เพิ่มขึ้นเป็นสามวันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา ทำให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเพิ่มมากขึ้น ว่ากันว่าในแต่ละปีจะมีผู้คนมาร่วมพิธีตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารปีละหลายแสนคน
วงปี่พาทย์นี่นะก็จากโรงเรียน บ้านมีโชติสามัคคีนะครับ อาอย่าลืมเบรกนะอย่าลืมเบรก ไปถึงกลุ่มขบวนแสดงถึงความ ครับ ขบวนของ อำเภอหนองแคและแก่งคอยครับก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนอำเภอหนองแคและแก่งคอยนะครับ
ดอกไม้ที่นำมาใส่บาตรเรียกว่าดอกเข้าพรรษา มีความสวยงาม มีสามสี คือสีเหลือง สีขาว และสีม่วง แต่หากเป็นชื่อเรียกตามตำนานโบราณหรือชื่อเรียกในท้องถิ่น เรียกว่าดอกหงเหิน ซึ่งเมื่อพระสงฆ์รับบิณฑบาตดอกไม้แล้วก็จะขึ้นทางบันไดนาค และนำดอกไม้ไปสักการะบูชารอยพระพุทธบาท สักการะพระเจดีย์จุฬามณี และพระเจดีย์มหาธาตุองค์ใหญ่ที่อยู่ในรอบรอยพระพุทธบาท และเมื่อพระสงฆ์ลงจากมณฑปพุทธศาสนิกชนก็จะนำน้ำสะอาดไปคอยล้างเท้าพระ ซึ่งเชื่อกันว่าได้ชำระบาปของตัวเองไปในคราวเดียวกันด้วย ก่อนที่จะถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ และใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานบุญประเพณีตักบาตรดอกไม้ในปีนี้ก็คงต้องรอไปปีหน้าแล้วล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตามวัดพระพุทธบาทก็ยังคงมีปูชนียสถานสำคัญที่รอพุทธศาสนิกชนไปกราบสักการะบูชาเช่นทุกวัน หลายคนที่พลาดปีนี้นะครับคงจะต้องรอไปปีหน้านะครับแล้วก็ในปีนี้ในช่วงของวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาก็มีพี่น้องประชาชนนับแสนคนนะครับที่ไปร่วมงานตลอดทั้งสามวันที่ผ่านมาด้วยนะครับโดยปีนี้ทางด้านพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีและเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทนั้นก็มีการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนนั้นร่วมพิธีตักบาตรถึงวันละสองรอบนะครับแต่ก็ยังเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนและความศรัทธาของประชาชนที่หลั่งไหลมาร่วมงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่จังหวัดสระบุรีครับและวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปสวัสดีครับ
เพียงหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็ตามด้วยป้ายคำขวัญจังหวัดสระบุรีนะครับ
ป้ายคำขวัญจังหวัดสระบุรีนะคะ บ้านเมืองสระบุรีว่าเขื่อนป่าสัก ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำเมืองแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวผลิตฟ้าตรงปีนะคะจะเป็นขวัญจังหวัดสระบุรี
ก็ประเพณีตักบาตรดอกไม้งามนะครับเหลืองอลามทุ่งทานตะวัน หรือบ้านเมืองสุขานะครับนี่ก็เป็นป้ายคำขวัญของจังหวัดสระบุรีนะครับ
ตามมาด้วยขบวนพระยุหยาตรานะคะแล้วก็ขบวนเจ้าเมืองสระบุรี
โดย โดย วงปีพาทเนี่ยนั้นก็จากโรงเรียน บ้านมีโชติสามัคคีนะครับ อาจจะลืมเบรกนะจะลืมเบรก ไปเป็นกลุ่มขบวนแสดงถึง ครับ ขบวนของ อำเภอหนองแคและแก่งคอยครับก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนอำเภอหนองแคและแก่งคอยนะครับ
เป็นกลุ่มขบวนนะคะแสดงถึงฐานผลิตอุตสาหกรรมนะคะของจังหวัดสระบุรีนะคะ